ต้องเลยตามเคยต่อนะครับ วันนี้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะ ภาพจะไม่ค่อยชัดหน่อยอ่ะวันนี้นะครับ มีของเล่นอีกแล้วครับ วันนี้ครับ เปลี่ยนมั่งเป็น รถนะครับ Scoopy i นะครับ วันนี้นะครับ มาทำรถคันนี้บ้างครับ เป็นรถวิ่งงานประจำนะครับ ใช้ทุกวันนะครับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ใช้มาประมาณ สองปีแล้ว แต่ว่าผมซื้อมือสองมานะ เป็น Scoopy i นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตอนนี้จะเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ อันนี้โช้คเดิมนะ ใช้งานมา สิบสาม ปีแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนโช้คใหม่นะ เป็นตัวนี้ นี่ เค วาย บี ครับ อันนี้ ผมซื้อมาจากแอปส้มนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะ ว่า มันจะ ต่างจาก โช้คเดิมยังไงนะ ไป เพิ่งเลิกงานกลับมาเลยเนี่ย เดี๋ยวทำเลยดีกว่า ไม่ยาก แกะรอไว้แล้วนี่ โอเคไป เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องนะ เดี๋ยวจะทำแล้ว ไม่เอาขากล้องมาเดี๋ยว ทำเลยแล้วกันนะนี่ เตรียมเครื่องมือไว้แล้ว โอเคไปแป๊บนึง อันนี้เป็นตัว เป็นตัวโชว์นะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ กล่องมันจากไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะ ผมซื้อมาจากแอปส้มอ่ะ อันนี้ สี่ร้อยกว่าบาทนะ ไม่รู้ของแท้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ส่วนวิธีการแกะนะ แกะแถบซ้ายให้หมดเลยนะ แกะตรงนี้นะ หนึ่งชุดใช่ไหมหนึ่งชิ้นนะคะ ข้างหน้าหนึ่งชิ้น แล้วก็ ชุดสีหนึ่งชิ้น แกะมาเลย แล้วก็ถอดน็อตตรงนี้หนึ่งตัวใช่ป่ะ เพื่อให้ไอ้ตรงนี้มันหลุดออกมา ไม่งั้นมันติดนะ ง่ายๆคือถอดฝั่งเนี้ยทั้งชุดเลย ถึงจะเจอตัวน็อต ใช่ป่ะเนี่ย โอเคไปแป๊บนึง เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวขอแกะโช้คต่อ โอเค แกะเสร็จเรียบร้อยนะ แกะง่าย แค่น็อตสองตัวเนี่ย ตัวบนใช่ไหม กับตัวล่าง พอแกะปุ๊บก็ดึงมาเลย ง่ายมาก นะ หลุดแล้ว ไป ต่อ เรียบร้อยครับใส่เรียบร้อยนี่ โช้คหลัง เค วาย บี ครับ มียี่ห้ออยู่นะมา เค วาย บี ตรงนี้ สติกเกอร์แปะอยู่นะ เดี๋ยวขอประกอบกันนะแป๊บนึง เรียบร้อยครับ ใส่คืนรถใส่กลับเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยนะ นี่โช้คเก่านะโช้คเดิมโรงงานนะ เดิมหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมซื้อรถมือสองมานะ น่าเป็นโช้คเดิมแหละคง เจ้าของเก่าคงไม่เปลี่ยนหรอกนะ สิบสามปีนะอันเนี้ย รถปีสองพันสิบสองกับโช้คต้นนี้ เปลี่ยนใหม่ นี่ เค วาย บี พรีเมียมนะตรงรุ่นนะ ใส่ได้พอดีความสูงเท่าเดิม ดูใกล้ๆอ่ะ ตรงนี้มี สติกเกอร์เลยนะ เค วาย บี โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวิ่งงาน ลองดูว่ามันจะความรู้สึกจะเหมือนเดิมเปล่า จะเหมือนโช้คเดิมไหมหรือว่าดีกว่าเดิม ไป
One for the money, you know what it is. Two for the show, yeah, we shut it down. Three, just to make sure you ready. Four, let them know that we run this town. One for the money, you know what it is. Two for the show, yeah, we shut it down. Three, just to make sure you ready. Four, let them know that we run this. Feeling good, yeah, I could taste it. I could tell that it's one of them days. Sun keep beaming, it's shining on my face. Surfing the breeze, yeah, I'm riding that wave. Wave, wave, riding that wave. Sitting on top, everything is okay. Hit my stride, try to keep my pace.
Hit my stride, try to keep my pace.
Ladies and gentlemen, welcome.
หลังจากวันนี้นะครับได้ไปทดลองขับนะครับ Honda Scoopy i นะครับที่เปลี่ยนโช้คนะครับเป็น เค วาย บี นะ เพิ่งกลับถึงบ้านนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูเลยว่า หลังจากที่วันนี้นะครับ ขับไปทำงานนะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คเป็น เค วาย บี นะครับ วันนี้นะครับตอนที่ผม ขากลับนะมองไม่เห็นลูกระนาด มาความเร็วประมาณยี่สิบ แล้วก็จำลูกระนาดดังปึกนะครับข้างหน้า โช้คหน้าดังปึก โช้คหลังดังดังตึกนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเหมือนมันยุบตัวนะครับ สุดเลยอะ เหมือนมัน เหมือนมันชนตึก ยุบโช้คหลัง ยุบลงหลังตึก นะครับ ผมนั่งสองคนนะ ตอนขากลับมาผมไปรับโบมาแฟนผมนะ ผมหนักแปดสิบนะ โบแฟนผมหนัก สี่สิบแปด สองคนนะ เจอเนินลูกระนาด หลังยุบดังตึกเลยนะ ส่วนความรู้สึก ตอนขับ เหมือนโช้คมันนิ่มเกินไปอ่ะ มันเด้งยวบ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 เงี้ย ยวบยวบยวบงี้เลย รู้สึกว่าโช้คนิ่มเกินไป ก็รอเดี๋ยวใช้ให้คุ้มก่อนนะ ซื้อมา กี่ร้อยนะ ลืมแล้ว สี่หรือห้าร้อยไม่รู้ เดี๋ยวใช้ให้คุ้มก่อนพอ คุ้มเสร็จ ก็เดี๋ยวว่าจะกลับไปเล่น โช้คเดิมโรงงานดีกว่า น่าจะโอเคกว่า โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ